สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบ ONET ปีการศึกษา 2563 ชุดที่ 100 นะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาอ่านโจทย์กันก่อนเนาะ ข้อที่ 1 ค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อความตอนใดเป็นข้อความแสดงข้อคิดเห็น ก่อนที่เราจะมาอ่านบทความตรงนี้เนี่ย เราต้องมาตีความก่อนว่าข้อคิดเห็นเนี่ยคืออะไรนะคะ เน้นไปเลย ตืด ข้อคิดเห็นเนี่ยคืออะไร ข้อคิดเห็นนะคะก็คือมันจะเป็นการแสดงความรู้สึกนะคะแบบ feeling การแสดงความรู้สึกของผู้ที่แสดงข้อคิดเห็นนะคะ เป็นการคาดคะเน แล้วก็มันเป็นความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าแบบเรื่องที่ไม่จริงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นข้อเสนอแนะ นะคะ ข้อเสนอแนะ นะคะ ถ้าเกิดเจอเนี่ย3อย่างนี้ในประโยคไหนเนี่ยให้เราคิดไปก่อนเลยว่ามันคือข้อคิดเห็นนะคะ หรือบางคนที่อาจจะแบบเอ้ยแล้วมันจากการคาดคะเนเนี่ยมันจะคือยังไงอะไร ก็อาจจะมีคำพูดนี้มาค่ะคำว่า น่า ควร อาจจะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะมีกลุ่มคำพวกนี้อยู่ในประโยคนั้นนะคะ แล้วก็ให้ตีความไปก่อนเลยว่าเป็นข้อคิดเห็นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาอ่านกันเลยจากบทความนะคะ ตอนที่1 Ketogenic Diet คือการลดน้ำหนักที่เน้นอาหารประเภทไขมันและโปรตีน พร้อมกับงดแป้งและน้ำตาล อันนี้ก็ยังจะเป็นประโยคที่มีความสมเหตุสมผลนะคะ เพราะฉะนั้นจะยังไม่ใช่ข้อคิดเห็นนะคะ ข้อ 2 หลักการก็คือไม่กินแป้งทำให้ไม่มีคาร์โบไฮเดรตไปช่วยสร้างพลังงาน อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ข้อคิดเห็น เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วมันก็เป็นหลักการทางการแพทย์หมดเลยนะคะ ข้อ 3 ทำให้ร่างกายดึงไขมันที่สะสมอยู่ออกมาใช้นั่นเอง อันนี้ก็ยังไม่ใช่ข้อคิดเห็นนะคะ แล้วข้อสุดท้าย ส่วนผู้ที่มีภาวะเบาหวานควรอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด นี่นะคะก็มีคำว่าควรอยู่ในประโยคนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ข้อคิดเห็นก็จะตอบ ข้อนี้นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือนี้เลย โอเคค่ะ